สวัสดีค่ะเด็กๆวันนี้เราก็จะมาคัด และอ่านคำว่า กะทิ มะลิ ธิดาค่ะเด็กๆเริ่มคำว่ากะทิก่อนเลยนะคะ เขียนเลยค่ะกอไก่ค่ะ สระอะ ทอทหาร สระอิค่ะ และเราก็เขียนตรงที่คุณครูจุดไว้ให้นะคะ เขียนจนครบเลยนะคะต่อไปคำว่ามะลิเริ่มที่ หัวด้านบนนะคะลากลงมาโค้งแล้วก็ขึ้นไป แล้วก็สระอะ มออะมะ ลอ อิลิค่ะมะลิเด็กๆเขียนตามจุดให้ครบเลยนะคะ ต่อไปคำว่าธิดาทอทงนะคะ ลากลงมา ขึ้นไปโค้ง สระอิทออิทิดอ อาดา ธิดาเด็กเขียนตรงจุดเลยนะคะให้ครบเลยนะคะ ค่ะ เด็กๆเขียนครบแล้วเด็กๆเก่งจังเลยค่ะแล้วเราก็จะมาพบกันใหม่อีกนะคะสวัสดีค่ะเด็กๆ